Now greetings to the world. Vice of the one big gangzilla alongside Skrillex. Them for no. Ooh wee. Ow. We must up the place, turn up the bass and make them all have fun. And we ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the
ไป
สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้เราอยู่กันในรายการ
ไม่ดูแล้วปิดทีวีเลย
Identity Thailand นะฮะเราจะมาสัมภาษณ์บุคคลคนนั้นว่าเขามาทำอะไรตรงหน้า
Don't kill me.
safe zone นะฮะ จะเข้าไปคุยกับเขากัน Hello
จะตายนะ
Hello มึงทำอะไรวะ What are you doing?
How?
Hello, what are you doing?
Always I.
<laughs> I like to move it, move it. You gonna die. <laughs> Someone wanna kill you. On the ground, on the ground, on the ground, on the ground.
กล่าวอะไรล่ะ
<laughs> On the ground แปลว่าหมอบลงประมาณนี้ Someone wanna kill you. I can't see you die. I love you. I love you. จุ๊บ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  <laughs>
<laughs>
เออเราคาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นตัวล่อให้กับใครบางคนแถวๆนี้
ใช่ครับ
ผมคิดว่ามันคงไม่มากระโดดเล่นให้ผมเอาไปยิงเลยนะครับ Hello you. What is your name? What is your name? What is your name? Tell me your name, please.
<laughs>
Hey. <laughs> Someone wanna kill you on the ground now, bitch. <laughs> I believe you can die. I believe you flying on the sky. ไอ้สัตว์มันวิ่งทำเหี้ยอะไรวะ เยอะเสียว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 เผื่อมันเผื่อมันมันจะฆ่าผมครับ I have a gun. <laughs> No ammo. No ammo.
จะเอาไปทำอะไรครับปืนไม่มีกระสุน
<laughs> เอาด้ามปืนฟาดมัน
อืม
เฮ้ย มันต้องมีใครอยู่สิครับ ผมคิดว่ามันคงไม่มากระโดดเย่งๆให้ผมยิงเล่นหรอกครับแหมต้องมีใครอยู่แถวนี้
แน่นอนครับ
แน่นอนครับ แน่นอน ต้องมีแน่นอนนะฮะ
อืม
Hey you I love you come in come in I fuck your ass bitch ตับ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  listen me ตับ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 ออดแอดออดแอดออดแอดตับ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 
<laughs>
มันมันยังไม่ไปกับท่านผู้ชมครับตอนนี้มันยังอยู่ข้างหน้านี่นะครับ เราควรเอาไงกับมันดีครับ เรามีกระสุนอยู่แค่เก้านัดครับตอนนี้
ยิงมันเลย
เอ็ม สิบหก เก้านัด อืมอืม เราจะพยายามดูว่าแถวไหนที่มันยิงมาหาได้มั้งครับเช่นซ้ายมือ ไม่มี ขวามือเฮ้ยไม่หรือมันอาจจะฟักลูกซองออกมาก็ได้ Hey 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 you What why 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 you die Tell me please tell me I'm no kill you I'm กูไม่ kill มึงกูไม่ kill you กูไม่ kill you I love you Don't forget I love you bitch Come on come on come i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 n <laughs> มันยังไม่ไปอีก จะไปไม่ไปไอ้สัตว์ มึงจะต้องตายถ้ามึงไม่ไปมึงจะต้องตาย จะไปไหม
<laughs>
จะออกมาดีๆไหม Come on Come on now yeah <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เกลียน
ทำไมอ่ะ
วิ่งวนไปวนมา มัน
หน้า
มันยังอยู่ครับท่านผู้ชมครับถึงเวลานี้มันก็ยังไม่ไปไหน มึงต้องการอะไรจากกูหรือเปล่า I will die ผมว่ามันต้องไม่ธรรมดาครับฝรั่งไว้ใจไม่ได้ครับอย่าคำพูดผมไว้ครับฝรั่งไว้ใจไม่ได้ครับ
<laughs>
จะฆ่ามันดีไหมครับ จะฆ่ามันดีหรือไม่คุณตีคุณตีว่าไงครับคุณตีมีความเห็นว่าไงครับ
ฆ่าเลย ฆ่ามันเลยครับ ฆ่า ฆ่ามันเลยครับ
เอางั้นเหรอครับ
ล่อล่อมันเอา
เก้า ล่อมเลยใช่ปะ
อ่า
เอาเลยใช่ปะ
อ่า
เอาเลยใช่ปะ
<laughs>
เอาเลยใช่ปะ ลองมีนิ่งๆก่อนเดี๋ยวเราจะลองนิ่งๆครับ ตายมันตายแล้วมันตายแล้วเย้ bye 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 see you soon I love you ตาย
เออ <laughs>
ตาย โอ้ฉันไม่รู้อะไรเลยเนี่ยฉันไม่ได้เป็นคนทำเลยนะเนี่ยโอ้ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยแหมก็นะก็นะแหม
โอ้ ไม่ นะ
แหมหมดเลยเก้านัดไอ้เหี้ย เอาไปเก็บคลังครับ เก้านัดเก็บกระบอกไว้นะเราจะมีแม็กมาใช้กันได้ นี่ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยทำไมนะทำไมคุณถึงลงไปนอนไม่ทำไมถึงลงไปนอนไม่ฉันไม่รู้เรื่องสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับมาได้มาหนึ่งศพ
<laughs>